ก็ได้ถึงมือท่านประธานในพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ท่านประธานได้จุดคบเพลิงนะคะ ที่บริเวณด้านข้าง แล้วก็ไฟก็จะไปลุกอยู่ตรงกระถางคบเพลิงด้านหลังนะคะ
ชนแล้วครับ
ปันปันยืนด้านหลังแผนกเธอก็ได้ลูกจะได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นเกียรติประวัติของตัวเองนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้เป็นนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับพิธีเปิดการแข่งขันเพชรน้ำยมเกมประจำปีการศึกษา 2567 นะคะ ก็เราก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ยอดเยี่ยมโอ้โห ยังไม่หมด โอ้โห ถ่ายภาพค่ะ ถ่ายทันไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลย โอ้โห ยังไม่หมด นี่อีกหลายก๊อก โอ้โห สวยมากค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเจ้าภาพปีนี้ แล้วปีหน้าจะทำยังไงล่ะคะเนี่ยเจ้าภาพปีต่อไป